เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Little Nightmare ใน part ที่สามแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าหนูน้อยหมวกเหลืองนี้ จะพาเราไปเจอกับอะไรนะครับ ตามมาเลยครับผมท่านผู้ชมไปครับ มีกระไดให้ขึ้นแล้วก็ขึ้น เจออะไรไม่รู้ขึ้นไว้ก่อน วิ่งขึ้นไปเลยนะ ปึ๊บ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 สูงจัดๆนะ สูงจัดๆเลยตรงนี้ เอ้ามีทางไป เข้าดีไม่เข้า จะเข้าหรือไม่เข้าดี จะเข้าหรือจะขึ้น จะเข้าเข้าก็ได้ เผื่อมีใครสงสัยนะ เอาเลยไง ห้องทำงาน ห้องทำงาน ห้องทำทำงานใครครับเนี่ย มีเก้าอี้ครับ อุ้ย ตกใจ โอ้โห เหมือนจะให้ขึ้นหรือเปล่า อ่า เหมือนมีแววว่าจะให้ขึ้นแฮะ เหมือนมีแววว่าจะให้ขึ้นครับ ฮึบ ฮึบ อ่ะ ลองดึงหน่อยฮะตรงนี้ ติด ฮึบ ฮึบ ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ฮึบ อ่ะ ขึ้นหมด เทียนปะ นี่ไง ได้จุด จุด save ใช่ไหม นะครับ ไปต่อกัน ขึ้นไปจุดตะเกียงเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ต่อนี่ครับ มาดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในฉากนี้ เปิด เปิดหมด ไม่รู้เปิดไว้ทำไมเนี่ย ฮึบ ปึ๊บ เกาะไม่ได้ ตรงนี้มีประตูเปิดอยู่ฮะ แอด เอาละครับ จังหวะนี้เรากำลังเดินเข้าประตู ปึ๊บ เอานี่มันตู้เสื้อปะ เฮ้ยแต่มันมีทางไปนะน่ะ เดี๋ยวนะ มันมีทางไปไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก่อน มันมีทางไปนี่ อ่า เนี่ย เหมือนจะไปได้ครับ อ๋อ มาแค่ save เหรอ โอเค แค่ save ก็ save นะโอ้ย อ้าว โอ้ย มันอย่างนี้นี่เอง มันอย่างนี้นี่เอง มา ลากพี่เก้าอี้มาฮะ อยู่ตรงนี้นะพี่ โอเคครับ ไปฮะ ปึ๊บ เข้าไปแล้ว อาจจะมีเสียงข้างนอกเข้ามาหน่อยๆด้วยนะครับผม อันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มา อันนี้อะไรอะ กดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น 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 ไหนลองกดหน่อย ไม่มีอะไรมั้ง คงไม่มีอะไรนะ กดยังไง อืม อะไร คืออะไรอะ ให้ดูอะไรอะ ก็มีเด็กสองคนนี่นะ แล้วยังไงอะ เอ้า เปิดปิดนะฮะ มันต้องเป็นปริศนาอะไรสักอย่าง ตรงนี้มีเอ้ยเดี๋ยว ไปไหน อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ด้าไปไหนละ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ชะเง้อหัวมาวิ่งไปไหนละ ไวจริงๆเลย เปิดได้ไหมตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ ฮึบ เปิดออกไหมอันนี้ นายนายวิ่งไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้ ยังชะเง้อหัวอยู่เมื่อกี้เลย เมื่อกี้ เจ้าหมวกแหลมยังชะเง้อหัวอยู่เมื่อกี้เลย ไปไหนแล้วข้างนอกหรือเปล่า ฮึบ เปิด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งปิด ไม่มีนะ ไปไหนแล้วไม่รู้ วิ่งออกมาแล้วมั้ง ถ้าเมื่อกี้ใครเห็นจะเห็นอ่าเจ้าหมวกแหลมนะฮะเมื่อกี้ โอเคเอ้า เดี๋ยวก่อน อยู่นี่เองเหรอ รอฉันด้วย รอฉันด้วย ยังไม่อยากอยู่คนเดียว กำลังหาเพื่อนเลยเนี่ย ฮึบ ปึ๊บ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะประตูเปิดได้หรือเปล่า ฮึบ เกาะไม่ถึง ฮึบ โอเคขึ้นข้างบนฮะ ตึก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  ห้องพักใครเอ่ย เออ เออ ดันเลยอ๋อขึ้นตรงนี้ <laughs> เราก็ไปดันประตู เออ อุ้ย เดี๋ยวพวกนาย มาไหนอะ เดี๋ยวก่อน พวกนาย รอเราด้วยเราไม่อยากอยู่คนเดียว แต่เพิ่งย้ายบ้านมา เอากระเป๋าฉันไปด้วยไม่ใช่ละ เปิดได้ปะ ฮึบ เหมือนจะให้ลากอ๋อลากมาตรงนี้ครับ เพื่อที่ว่าจะมาเปิดสวิตช์อะไรสักอย่างนะตรงนี้ โอเค เออ ดันไปอีกหน่อยจะถึงแล้ว อึ๊บอ่า ปึ๊บ โอเค ฮึบ อะไรอะ อุ้ย เตียงใคร ฮะ เดี๋ยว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 เสียงเหรอ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงเหมือนใครเข้าประตูปิดประตู ไม่รู้เลย ไม่มีอะไรเนาะโอเคขึ้นไม่มีอะไรก็ขึ้น ตรงนี้น่าจะปีนเนี่ย นี่มี กุญแจอยู่ตรงนี้ครับ <gasps> กระโดดปิดอุ้ย ขึ้นที่สูงอะอ๋อเราก็กระโดดไวไป อ่า พอมันสูงแล้วเราจะ กระโดดอ่าตรงนี้อึ๊บ โอเค นี่รูปเจ้าของห้องใช่ไหมเนี่ย ใจแน่รูปเจ้าของห้อง ถ้าเราปล่อยแล้วก็วางเลย แล้วก็ต้องหยิบมาด้วย ฮึบ โอ้โห กระเด็น ลงผิดจุด ลงผิดชีวิตเปลี่ยน ไปไขอะไรอ่ะ หรือว่าต้องไขประตูนี้หรือเปล่า ลองดูหน่อยฮะ เพื่อจะมีอะไรอยู่ด้านหลังประตูนี่ โอ้โหมีด้วย อึ๊บ อ่าเปิดละ มามา รันหิ้วกุญแจมาฮะ ไม่ใช่หยิบนะอันนี้เรียกว่าหิ้วมาเลย อ่า เอาแล้ว นี่เหรอ อ่าปากุญแจ ปาขึ้นบน ปาไปข้างบน อึ๊บโอ้ยอ้าว หยิบเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจกุญแจกุญแจ อ่าโอเค อ่าโอเค เรียบร้อย อึ๊บปล่อยแล้วเด้อ โอ้ประตูประตูประตูจะหนีบ โอ้โหเสียงประตูนั่นช่างหลอนจริงๆอ่ะพี่ลิง เดี๋ยว อามมาอยู่หมด ไม่เล่นละไม่เล่นละ ยิ่งเรียนยิ่งหลอนนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะมันจะต้องกดปุ่มนะครับตรงนี้ กดปุ่มกดปุ่มลากตรงไหนได้มั้งลากอะไรได้มั้งอ่ะ อ๋อโอเค เหมือนต้องเหวี่ยงขึ้นไปครับตอนนี้ เหมือนต้องเหวี่ยงขึ้น เออมีเหวี่ยงแล้วโว้ย มันต้องเหวี่ยงขึ้นไปครับ ที่แท้มันที่แท้มันคือลิฟต์นี่เอง อ่า เอาละครับ จังหวะนี้เราจะได้เจอกับของจริงแล้ว นี่เหมือนจะเป็นห้องเก็บตุ๊กตานะ หรือไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่นะ อ่าแล้วก็ ไปหยิบมาอีก นะฮะเพื่อที่จะไป ที่อื่น เล็งดีๆเด้อ โอ้ยไม่ถึงเหรอ เล็ง ไม่ถึง เออโอเค เอาละครับ ลงลิฟต์อย่างสวัสดิภาพ และคงไม่เจอกับอะไรที่ดักข้างหน้า มา เอาแล้ว เดินวนสามรอบ สี่รอบห้ารอบหกรอบ โอเค ไปทางนี้อีกแล้ว อุ้ยหนูหนู โอ้โหเริ่มมืดนะฮะ เอา เหมือนจะ หิวข้าวอีกแล้ว เหมือนจะหิวข้าวแล้วครับ ใจเย็นนะ ต้องไปหาอะไร ต้องหาให้กินก่อนอุ้ยไม่ไหวครับ อ๋อ โอ้ จะถึงไหมเนี่ย เออ เหมือนจะหิวข้าวครับ แต่เรายังหาอะไรให้กินไม่ได้เลย ไหวนะ อุ้ย อุ้ย ทนหน่อยอีกนิดนึง โอ้โห โอ้ เจอแล้ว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  มี จะถึงแล้วจะถึงแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วนิดเดียวนิดเดียว อ๋อ กินก่อน โอ้ย โอเค โอเคไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า มันคือกับดัก โอ้ย ตาแขนยาว เป็นฝีมือของเป็นฝีมือของตาแขนยาวนี่เองดูดิมีเพื่อนเราโดนจับเต็มเลย จะไปไหน ปล่อยไปนะโว้ย ปล่อยนะเว้ย ปล่อย ปล่อยนะเว้ย อ่ะ เออ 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 เฮ้ย จับใครไม่จับมาจับเรา นายโอเคไหม ขอยืมหน่อยนะ นายไม่ต้องกลัวเราไม่ทำอะไรนายเนี่ย เราไม่ทำอะไรนายแน่นอน โอเค เราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ เพื่อที่จะไป กระโดด แต่ว่าผมว่าเราเจอบอสแล้วแล้วแน่เลย ตอนนี้นะฮะ อ่ะ ฮึบ ฮึบ เออ เอาแล้วนะ ดึงดีๆเด้อ แต่ว่าโหแบบ อีกหน่อย ไม่ถึง อีก เราดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ จังหวะนี้ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วไปครับ อุ้ยเรียบร้อย ครบไหมมีอะไรขาดหรือเปล่าโดนประตูหนีบหรือไม่ ครบครบครบโอเคไปครับ อ่าตรงนี้มี ประตูครับ แล้วก็ประตูหรือเปล่า ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอ่ะ อ๋อมีปีน ปีนขึ้นบน โหเราก็หาทางเปิดประตู วันนี้ครับกระโดดอึ๊บ โอเคไม่พลาดนะแต่อย่าพังลงไปอีกละ พังไปแล้วกลัวจะไปเจอปิง จุดเทียนก่อนครับ เอาละ นี่มันเครื่อง ประหารหัวนี่นะเอออย่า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 พังอย่าพังอย่าพังอย่าพัง ออดแอดออดแอดอยู่เนี่ย โอเคพร้อม เอาแล้ว โอเค เงียบๆนะใจเย็นนะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ ได้ยินเหมือนเสียง <gasps> ไม่เอาไปเลย มีเสียงด้วย ทำอะไรวะ ทำอะไรอะ โอ้ยทำอะไรไม่รู้ ไปแล้วโว้ยไม่รอแล้ววิ่งละทีเดียวบอกเลยว่าวิ่งใส่เกียร์แบบว่าวิ่งใส่เกียร์แบบไม่หยุดยั้งแล้วไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนเรากำลังวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้ย มองไม่เห็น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  ไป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  โอ้เกือบโดนจับกิน จะโดนจับกิน ไปยังไง ไปยัง ไป ไปแล้ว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  โอเคเหมือนจะรอด แขนโคตรยาว ขาโคตรสั้นเลยแขนโคตรยาวแต่ขาสั้น เออ วิ่งเด้อวิ่งเด้อ เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วโอ้ยลุ้นระทึกจริงๆครับ part นี้เฮ้ย อ๋ออะไรอะ รองเท้า ข้างล่างมีจุด save ไหม อ๋อ โอ้ย จุดเทียน โอ้ย จะโดนงาบเอา โอเคฮะไปฮะ โอ้ รองเท้าเด็กเต็มเลย อย่าล้วงมานะ อะไรวะเนี่ยรองเท้า เดี๋ยวนะ ลงไปเด็ด เขาดูก่อนข้างบนไม่มีอะไรใช่ไหมห้องเป็นห้องโล่งๆนะฮะไม่มีอะไรโอเคลงได้ เช็คก่อน อ๋อ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  ขึ้นขึ้นก่อน ไอ อะไรวะ คืออะไรอะ ตัวอะไร ฉลาม ฉลามแน่ตัวเนี้ย ขึ้นโอเค ขึ้น ถึงแล้ว ถึงแล้วมั้งมั้งนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นยังไงอะตรงนู้นอะ เราต้องมาตรงนี้ก่อน เราต้องมาขึ้นตรงนู้นก่อนฮะตรงนี้ตรงนั้นตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีกระเป๋าให้ขึ้นเลยฮะคือต้องเราต้องไปกับกระเป๋าตรงนู้นครับ ทันไหมล่ะ ทันไหมเราไม่รู้แต่ลองดูแล้วกันนะเผื่อทันน่ะ ขึ้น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  ขึ้น yes ผ่านเว้ย ไปแล้วโอ้ โอ้ย โอ้ตรงไหนโผล่มาตรงไหนแล้ว ปิดอีกแล้ว โอ้ย ข้างหน้าเจออะไรก็ไม่รู้ เจออะไร อีกหรือเปล่านะ ไม่มีอะไร อุ้ย ลุง ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วลุง ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอาไป แอบนี้ได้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 ฮะแอบนี้ได้ ไม่มีไม่มีไม่มี ไปเลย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  โอ้ยอย่าเด้อ อย่ามาทางนี้จะได้หรือเปล่า อย่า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  ตามไปแล้ว ลุงตามใครไปวะเนี่ยอ๋อ เจ้าพวกนั้นช่วยเราไว้เหรอน้องหมกน้องหมกแหลม น้องหมกแหลมช่วยเราไว้ฮะอ๋อขอบคุณ อย่างนั้นเราก็มี ลมหายใจที่จะเดินต่อไป เอาละฮะ โอ้ย ตรงนี้ขึ้นขึ้นยังไงตรงเนี้ย ขึ้นยังไงก่อน มีระฆังตรงนี้ครับ มันมีช่องเลยอะตรงเนี้ย นี่ไง มีช่องจริงด้วย โอ้ยเอาเลยครับจังหวะนี้ เราจะ ไปต่อฮะโอ้ต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แน่ ไม่นะไม่นะ เอาขึ้นข้างบนหรือให้ดึงขึ้นข้างบนครับ หุ่น เจอห้องหุ่นอีกแล้วไง อ๋อ หุ่นเต็มไปหมดเลยทีนี้แล้วลุงแกทำอะไร ลุงอืม เหมือนว่าตุ๊กตามันจะล่อได้นะ ไอตัวเนี้ย ผมว่า ลองใช้ทำอะไรได้บ้างแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะเขียนนะจะเขียนนะ แล้วขึ้นไปข้างบน โอเค รู้แล้วรู้แล้ว ไปเร็วไปเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยให้ไว ชิบ หาย อ้าวลูก เข้าตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ ลุงเก็บไปดักรอไหนอะลุง ลุงไปดักรอที่ไหน เออดันโอเค เอาแล้วลุงแกไปดักรอแล้วอ่ะ ไปเปิดประตูไปรอแล้ว ขอให้รอด โอเคขึ้นไปครับจังหวะนี้ มืดตึบ มีอะไรลงมาเปล่าดูก่อนฮะ ดูมีหงมีหัวอะไรลงมา อ๋อ โอ้ดูดิแกตาม ไปไหนวะน่ะ เงียบเงียบไป ปะปะปะดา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 ดีดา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 ดีดาดีดาดีดา ปึ๊บ พังหมดละทีนี้โอ้โหพังหมดละทีนี้ เฮ้ย โอ้โหสับสนละทีเนี้ย อ๋อมีจังหวะ เฮ้ย <laughs> โอ้ยใจเย็นด้วยลุง โอ้ แม่งเอ้ย ไป เข้าไปก่อน ห้องหนังสือใครวะเนี่ยขอโทษนะครับขอโทษนะ ขอโทษ เปิดได้ปะ ไม่ได้เหรอเอาแล้วไงเปิดไม่ได้ วิ่งมาที่ไหนก็ไม่รู้ เปิด เออ อ่า งั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็นะฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ มองไม่เห็น โอเค นะฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอพัก part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับ โอ้ยเก่งไปหมดเลยมือ